วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาวาดรูปกับ เอฟ ซี อีกแล้ว ครั้งนี้นะขอให้ได้โจทย์ยากๆ จะวาดรูปกันได้แพรวๆสักขนาดไหนอันแน่น่ารักบ้องแบว อันนี้น่ารักมีปลาหมึกอยู่บนท้องฟ้าก็พ่นหมึกดำลงมาที่ทะเล
ดวงอาทิตย์
อ๋อดวงอาทิตย์โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะผีที่ลงมาจากสไลเดอร์เหรอ อุ้ยน่ารักอันเนี้ยชื่อน้องตู่กับน้องป้อม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาวาดรูปกับ เอฟ ซี อีกแล้วใน map ที่มีชื่อว่า Speed Draw ใน อี พี ที่สามนั่นเอง บอกเลยว่าสนุกสนานกันแน่วันนี้นะคะเพราะว่าน้องๆมาเล่นกันหลายคนมากๆเลยมีผู้หญิงนะคะทั้งหมดเจ็ดคนและผู้ชายอีกหนึ่งคนนะแต่ไม่รู้จะเข้ามาพร้อมกันไหมก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่บอกเลยว่าครั้งนี้นะขอให้ได้โจทย์ยากๆเพราะว่าอยากเห็นน้องๆใช้ฝีมือการวาดรูปกันนะคะว่าเฮ้ยจะวาดรูปกันได้แพรวๆสักขนาดไหนเราไปรอดูกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะโอเคเราตัดภาพไปเลยจ้า ตอนนี้นะเราก็เข้ามาแล้วเหลืออีกสิบหกวิเท่านั้นนะตอนนี้ดูซิว่าน้องๆเข้ามากี่คนละห้าคนนะมาเลยเดี๋ยวคนอื่นน่าจะทยอยตามมาเราเล่นกันแค่นี้ก่อนไปเลยจ้าโอ้ยคันจมูกเราดูซิว่าเราจะได้โจทย์อะไรฮาโลวีนคิดก่อนฮาโลวีนฮาโลวีนก็ต้องต้องมีอ้ยฮึบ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 ไปจ้าเราต้องวาดอันนี้ไงฮาโลวีนก็ต้องมีอันนี้สิ นี่ฮ่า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 อะไรอ่ะฉันว่าอะไรของฉันฮึบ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 นี่ได้อยู่ได้อยู่แบบว่า ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ บอกเลยว่าตรงโจทย์เป๊ะเออได้ว่ะที่ตัดคงตัดขอบด้วยไง ฮึบ ขอบ ที่ไม่เหมือนขอบ อึ๊บอึ๊บเออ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 เหมือนอยู่เหมือนอะไรอ่ะ อ่ะได้ ได้ส่งเลยบอกเลยว่าด้วยความรวดเร็วเขากำหนดเวลาให้เราทั้งหมดสามนาทีในการวาดแต่ละรูปใครที่ไม่เคยไปดูนะคะ อี พี หนึ่งและ อี พี สอง สามารถย้อนกลับไปดูได้นะบอกเลยว่าสนุกสนานวาดกันแล้วก็ตลกกันไปเองตลกกันไปเองคืออะไรวาดกันไปก็ตลกกันไปเนี่ยแหละเออมันก็สนุกสนานดีนะคะน้องๆบอกเลยว่าวาดกันเพลินๆเครมาดูกันเลยนี่น้องๆก็เริ่มทยอยกันมาละ อุ้ยน่ารักอันเนี้ยอันนี้คือกระเป๋าแล้วก็มีน้องอยู่ชื่อน้องตู่กับน้องป้อม อุ้ยนี่น่ารักอันนี้ดูเป็นผีน้อยหอยสางดูแบบผีน้อยที่อยู่เกาหลีอันนี้น่ารักมีดาวด้วย feel แบบกลางคงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมีข่าวด้วยนะน่ารักแฮ่ อันนี้น่ารักดูเป็นผีน้อยน่ารักดูปากชมพูนะปากจูบุจิบิแบบ ไหนอันต่อไปดูซิฟักทองฮาโลวีนทำไมไม่ลงสีไม่ลงสีหักคะแนนนะไม่ลงสีพี่หักคะแนนต้องลงสีสิอุ้ยนี่สวยอันนี้ของใครอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะผีที่ลงมาจากสไลเดอร์เหรอ มันคืออะไรวะ อุ้ยนี่เขียน Halloween Day นี่น่ารักพี่ชอบวาดหลายสิ่งหลายอย่างเลิศผู้ชนะก็คือแทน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 น้องบอยชนะแล้วก็มีไอโฟนแล้วก็มีใบบุญชนะนะคะยินดีด้วยค่ะ เออบอกเลยว่าน้องๆวาดรูปกันเก่งมากเลยนะขนาดพี่แป้งยังไม่ติด top สามเลยคิดเอาแล้วกันโอเคเราไปดูโจทย์ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยโจทย์ต่อไปจะเป็นอะไร วันที่แดดจ้าอีกแล้ว อี พี สองเราวาดไปแล้วนะทุกคนถ้าทุกคนจำได้ก็จะรู้ว่าเออพี่แป้งอะวาดไปแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นกลางคืนคราวนี้เป็นกลางวันฉันงงเออถ้าเป็นกลางวันมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิอ่ะอันแน่มันเข้มไปปะเนี่ย เออเราต้องเริ่มจากสีนี้ก่อน พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเฮ้ยทำไมฉันวาดวงกลมแล้วมันไม่วงกลมให้อ่ะงั้นวาดอย่างอื่นก่อน <laughs> ฮึบฮึบ ฮึบฮึบทุกคนก็จินตนาการว่ามันคือเมฆละกัน ครั้งนี้ขอแก้ตัวหน่อยครั้งที่แล้ววาดไม่สวยครั้งนี้ขอวาดดีๆหน่อยละกัน อันน่ น่ารักบ้องแบว พี่ใช้เมาส์วาดนะทุกคนไม่ได้ใช้ปากกา โอ้เกือบไม่ทันเราไปดูผลงานของน้องๆกันเลยดีกว่าเฮ้ยอันนี้มีพระอาทิตย์มีก้อนมงก้อนเมฆมีพื้นหลังเป็นสีฟ้าโอเคเราให้คะแนนเลย อุ้ยอันนี้สวยพี่ชอบอันนี้ดูแบบเป็นพระอาทิตย์สดใสอ่ะแล้วก็มีต้นไม้มีเมฆมีอุ้ยครบทุกอย่างเลยนะวันที่แดดจ้าเพราะยืนปั๊บคือโดนเผาตายเลย อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้ดูแบบมีก้อนเมฆก้อนใจมีพื้นหญ้าที่มีหญ้าเล็มแบบปริ่มปริ่มให้คะแนนจ้านี่มีพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งมีภูเขามีก้อนเมฆอันนี้น่ารักพี่ให้คะแนนเยอะหน่อยอันนี้น่ารักมีปลาหมึกอยู่บนท้องฟ้าด้วยแล้วก็พ่นหมึกดำลงมาที่ทะเลสีดำอ๋อดวงอาทิตย์โอเค
ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์
แล้วว่ามองเป็นปลาหมึกเชียวหนวดเยอะเหลือเกินอันนี้คือปลาดาวกำลังพ่นไฟลงมาแล้วก็มีไอติมวางอ๋อพระอาทิตย์อุ้ยลืมให้คะแนนเวรกรรม
ดวงอาทิตย์แบบว่าส่องแสงลงมา
อันนี้ก็จะเป็นมีนกออกอยู่สามตัวบินหนีพระอาทิตย์ที่เขียนว่า Happy Day แล้วพระอาทิตย์ก็เหมือนปลาดาวที่แบบยิ้มเนี้ย ให้คะแนนโอ้ยอันนี้มีกระบองเพชรด้วยแล้วก็เขียน Sunny Day แล้วก็มีไส้กรอกแดงอยู่ข้างบน ผู้ชนะก็คือ บอยบอยและปวินแล้วก็น้องใบบุญค่ะนี่อันดับสามพี่แป้งไม่ติดอันดับเลยอะรอบเนี้ย อี พี เนี้ยได้คะแนนสิบสี่คะแนนบอกแล้วว่าน้องๆวาดรูปกันเก่งมากเลยนะทุกคนเราไปดูโจทย์ต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยโจทย์ต่อไปของเราอะคืออะไรไปดูเลยจ้า โจทย์ต่อไปของเราก็คือฝัน ฝัน เอาแบบง่ายๆเลยละกัน ง่ายๆ บอกเลยว่าภาพวาดของเราอันนี้ก็คือเราอะยิง ไอ้ตูด ใครคือไอ้ตูดคิดเอาเองถ้าน้องๆทายถูกในคอมเมนต์พี่แป้งถือว่าน้องๆเก่งมากเดี๋ยวพี่ว่าก่อนผมสีชมพูเนี่ยฉันเองฉันคือคนนี้ผมสีชมพูแล้วฉันก็ไปยิงไอ้ตูดพี่มั่นใจว่าน้องๆตอบไม่ถูกหรอกว่าไอ้ตูดคือใครจินตนาการล้ำเลิศขนาดนี้บอกเลยนี่คือไอ้ตูด ตูด กดส่งไปเลยจ้าเสร็จแล้วความฝันของเรานั่นเอง อันนี้คือความฝันคือเด็กมัดแกะขี่กล้วยน่ารักแล้วมันมันมองยังไงคือความฝันวะแล้วหัวล้านด้วยนะพี่นึกว่าเนี่ยขุนช้างขุนแผนจริงๆความฝันไม่จำเป็นว่าเราต้องนอนแล้ววาดภาพความฝันไงความฝันของเราจะอยู่ในนี้ก็ได้เป็นภาพจินตนาการของเราว่าเรามีความฝันเราจะฝันอยากจะกินขนมฝันอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือนอนหลับแล้วก็ฝันว่าเล่นว่าวอยู่ใช่อันนี้คือว่าวให้คะแนนนะวาดสวยนะ ฮะอันนี้คืออะไรอะ อะไรอันนี้ฝันว่าอยากเลือกตั้งก็เลยไปกลางกระบะหรือว่าฝันว่าสอบอยู่อันนี้ฝันว่าบ้านพังเหรอ
ฝันร้ายว่าบ้านมันพังไง
อ๋อฝันร้ายนี่คือฝันร้ายเนาะอันนี้คืออะไรเนี่ยคือนอนอยู่ใครวาดพี่เนี่ย
แล้วมีคนเอาขี้มาราดใส่
ไม่มองเป็นขี้เหรออันนี้คือขี้ไปลาดใส่เหรอ
ดำๆอ่ะ
ไม่ อันนี้น่ารักอันนี้ฝันว่านอนจมน้ำอยู่ใต้ทะเลอันข้างบนน่ะเขาไม่ได้ฝันนะไอ้ข้างบนน่ะอยู่บนบกแต่อีคนนอนน่ะอยู่ใต้น้ำพี่ชอบ
ข้างบนคือนางเงือก
อันนี้คือ midnight แล้วก็ชี้ไปว่าเนี่ยคือคนอันนี้คืออะไรเนี่ยสะเก็ดดาวสะเก็ดอะไรเนี่ยผู้ชนะของเราใบบุญนั่นเองเราก็เป็นโทมัสที่นอนจมน้ำอยู่แล้วก็เป็นน้องบอยนะที่ว่าของกินดูดีดูพี่แป้งไม่ติดอันดับเลยรอบนี้อะบอกเลยว่า อี พี ที่สามของเราพี่แป้งแพ้แบบแพ้ขาดลอยคนอื่นมีแต่ชนะขาดลอยฉันแพ้ขาดลอยคือแพ้ไปเลยแพ้ลิ้นเราไปดูนะคะว่าโจทย์ต่อไปในการที่เราจะไปวาดรูปเนี่ยมันคืออะไรไปดูเลย เย็น วัดเดอะเย็น เอ้แป้งกดส่งเลยแล้วกันเพราะว่าคิดออกแค่นี้โอเคพี่ป้าเองวาดเสร็จแล้วกดส่งไปเลยจ้าเรามารอดูกันเลย
ได้ที่หนึ่งแน่นอน
อืมมั่นใจเนาะประวินนะเราอะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผลงานของน้องๆนะคะเย็นนี่เย็นยังไง อุ้ยนี่น่ารักอันนี้น่ารักมีวาดตุ๊กตาหิมะด้วยเอ้ยแต่ว่าดูพื้นดิพื้นเขาจินตนาการสีสวยนะอันนี้พี่ให้คะแนนเยอะพี่ชอบมีหิมงหิมะลูกหงลูกเห็บอย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้น่ารักเหมือนแบบเทศกาลคริสต์มาสตื่นดึดตื่นดึดตื่นดึดตื่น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  เอออันนี้ง่ายนี่เล่นง่ายเล่นน้ำแข็ง ก็เย็นไงไม่เถียงเลยว่ารู้สึกว่าร้อนอันเนี้ยฉันรู้สึกเย็นโอเคฉันให้ลดอันนี้มีอะไรเนี่ยอันนี้ตุ๊กตาหิมะมีผ้าพันคอ น่ารักดีอืมน่ารักน่ารัก อุ้ยนี่น่ารักให้เต็มเลยพี่ชอบอันนี้น่ารักพี่ชอบแต่น้องไม่มีจมูกน้องหายใจยังไงอันนี้น่ารักแบบบ้านเอสกิโมที่จะต้องจ้องตาแบบอย่างเงี้ย เพราะว่ามองไม่เห็นเลย
สีอ่อนมาก
เออแต่สีอ่อนมากน้องเขามีความแบบพาสเทลเลือกให้มันดูเย็นเข้าไว้ไงขาวๆฟ้าๆอันนี้อ่านเคอร์แบบศูนย์องศาเซลเซียสนะคะก็จะมีความแบบเอสกิโมเย็นๆนะเออลอดดูแต่ไอ้ตัดขอบดำมาเนี่ยฉันงงอันนี้คืออะไรเรามาดูกันนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะว้าวโทมัสอีกแล้วว้ายพี่แป้งได้ด้วยนะที่สามแล้วก็น้องบอยนะคะได้ที่สองนั่นเองยินดีกับผู้ชนะด้วยนะจ๊ะโทมัสเราไปดูนะคะโจทย์ข้อสุดท้ายของคลิปนี้กันนะใน อี พี ที่สามว่าจะเป็นโจทย์อะไรเราไปดูกันเลย
พิซซ่า
เออยังพอรับได้หน่อยอันเนี้ยพิซซ่านะเราจะวาดพิซซ่าขอบชีสไปเลย กูวาดอะไรของกูเนี่ย ใจเย็นๆนะลูกแล้วคืออะไรโดยการที่กูวาดมันคนละสีเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เสร็จแล้วพิซซ่าของพี่แป้งเย้ บอกเลยว่าต้องติดหนึ่งในสามแน่นอนเรามารอดูผลงานนะอุ้ยนี่น่ารักมันมีความเยิ้มของชีสที่อยู่บนหน้าพิซซ่าเลยบอกว่าว่าหิวมากให้คะแนนเลยจ้าสวยให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้ได้น่ารักอันนี้เรามีความจินตนาการนะลดพี่ชอบถ้าไม่ให้พิซซ่าน้องบอกว่าจะแช่งให้ไปอยู่เลยนะ โอ เอ จี ปอยเปตถ้าไม่ให้อ่ะอันนี้มีความรูปหัวใจน่ารักแต่คือ น้องไม่ตัดคงตัดขอบอะไรเลยเหรอลูกอันนี้น่ารักเราเป็นพิซซ่าหน้าขาวดำนะ พิซซ่าที่ไม่มีเนื้อแป้งมีแต่หน้ามะเขือเทศกับผักแล้วก็สับปะรดอุ้ยนี่สวยอันนี้มีแบบแบ่งสีอันนี้รู้เลยว่าบอยวาดพี่ให้คะแนน พี่ให้คะแนนนะแต่แบบว่ามัน feel เหมือนประมาณพิซซ่าที่มันวางอยู่นอกตู้เย็นนานแล้วแล้วมันกำลังเริ่มซีดอะไรเงี้ยโอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยกีน่าเนี่ยเอ้ยอันนี้สวยนี่มีสีสันพี่ให้คะแนน น่ารักปะพี่ว่าน่ารักดีนะอันเนี้ยอันนี้เป็นพิซซ่าหน้าเฮลบอยสีแดงนะคะใครอยากกินน้ำแดงก็ได้กินใครอยากกินพิซซ่าสีแดงก็ได้กินซื้อหนึ่งได้ถึงสองเลยบอกเลยว่าต้องซื้อยี่ห้อนี้เท่านั้นอันนี้อ่านว่าพิซซ่านี่เออเป็นพิซซ่ารสน้ำแดงอีกแล้วใครอยากจะซื้อไปไหว้กุมารทองก็สามารถซื้อได้เหมือนกันเพราะว่าบอกแล้วว่าซื้อหนึ่งคนได้กินกุมารทองได้กินบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเรามาดูผู้ชนะของเราเลยว่าจะเป็นใคร โอเค กูไม่ติดอันดับอีกแล้ว มีน้องบอยโทรมาแล้วคนที่หนึ่งคือใครนะ
ไอด้า
ไอด้าเป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยกับน้องไอด้านะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ค่ะน้องๆชอบนะคะ ที่พี่แป้งมาวาดรูปกับ FC แบบนี้สนุกสนุกอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจและคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะว่าอยากให้มี อี พี ที่สี่ต่อ ไว้พี่แป้งจะมาทำให้ดูนะคะ เดือนนี้นะพี่แป้งลงคลิปเยอะมากนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย